ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง กับโครงการ Give the Future มอบประกันอุบัติเหตุแก่ลูกจ้างกทม ทุนประกันรวม ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท พรูเด็นเชียล ประเทศไทย มอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุแก่ลูกจ้างของกรุงเทพมหานคร ผ่านโครงการ Give the Future ทุนประกันรวม ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง โดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นผู้รับมอบกรมธรรม์ดังกล่าว โดยมีนายชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการคปภ.และเหล่าพันธมิตรของ พรูเด็นเชียล ประเทศไทย ประกอบด้วย ธนาคาร ยู โอ บี ประเทศไทย ที เอ็ม บี ธนชาต และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย มาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีครั้งนี้ ด้านนายบัณฑิตเจียมอนุกูลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พรูเด็นเชียล ประเทศไทย กล่าวถึงโครงการดังกล่าว ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเมืองที่น่าอยู่ จึงอยากส่งมอบการให้ที่ยั่งยืน ผ่านการมอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุให้แก่ลูกจ้างของกทม จำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพัน คน ทุนประกันรวม ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อสร้างความมั่นใจในการทำงาน และพัฒนาสังคมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน
ขอบคุณทาง Prudential แล้วก็เครือพันธมิตรนะทั้ง ยู โอ บี ที ที บี ซี เอ็ม บี ที่มอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุให้แก่ลูกจ้างของกทมเป็นปีที่สองแล้วนะก็มีลูกจ้างที่ได้รับความคุ้มครองเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน รายเลย เป็นทุนประกันถึง ห้าพันหนึ่งร้อย ล้าน ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลย เพราะว่าลูกจ้างเราเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดในเรื่องสวัสดิการต่างๆ แล้วก็ทำงานที่เสี่ยงภัยไม่ว่าจะเป็นคนกวาดถนน คนเก็บขยะ คนที่ไปขุดลอกท่อน้ำ คนที่ไปตีเส้นจราจร หลายอย่างเลยต้องมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ การที่มีประกันอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นให้เขาเนี่ยก็ทำให้เขามีความมั่นใจ แล้วก็สามารถจะมีคนเหมือนช่วยคุ้มครองดูแล ถ้าเกิดกรณีที่เหตุที่คาดไม่ถึงจริงๆ ก็ขอบคุณทาง Prudential แล้วก็พันธมิตรครับ
ปณิธานองค์กรเราเนี่ยเราตั้งเอาไว้อยู่แล้วว่าชีวิตมีกันทุกวันดีกว่า แล้วก็เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมเนี่ยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น โดยที่เราเป็นตัวกลางในการรวบรวมความเข้มแข็งเหล่านั้นเนี่ยมาให้ผู้ที่ด้อยโอกาสมากกว่า แล้วเราต้องการให้ผู้ด้อยโอกาสที่มีส่วนสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยที่มอบโอกาสให้เรามาดูแลนะครับกลุ่มลูกจ้างกทมซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้สังคมของเราน่าอยู่โดยเฉพาะในเมืองหลวงของเราเองทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับสิบเก้าของโลกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วเขาเป็นคนที่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงประกันได้นะครับและสิ่งที่เราทำก็คือว่าทุกๆครั้งที่มีการขายประกันชีวิตนะครับของ
ครับ
Prudential ให้กับลูกค้าหนึ่งรายเราจะมอบให้กับอีกหนึ่งชีวิตนะครับให้กับผู้ที่ ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงประกันนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยการที่จะทำให้เกิดการ access ของการประกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่เราไปลดราคาให้ถูกที่สุดเพราะคนบางกลุ่มเนี่ยเขาต้องหาเช้ากินค่ำเขาต้องมีภาระเรื่องอื่นๆฉะนั้นการที่จะให้ดีที่สุดก็คือต้องเอากำลังคนที่เข้มแข็งเนี่ยไปเผื่อแผ่ให้คนที่ อ่อนแอกว่านะครับงั้นโครงการนี้เราเลยเรียกว่า Give the Future ถือว่าเป็นโครงการ flagship ของ Prudential ประเทศไทยนะครับที่จะช่วยให้เกิดการคุ้มครองด้านด้านด้านการสร้างความมั่นคงอย่างบูรณาการนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองนะครับแล้วก็ไม่ได้เพียงแค่ทางกทมนะครับแล้วก็ยังมีมอบให้กับพวกโรงพยาบาลรัฐต่างๆที่เรามอบให้กับลูกจ้างชั่วคราวด้วยเช่นกันนะครับตามจำนวนกรมธรรม์ที่เราได้ขายในขายได้ในแต่ละปีครับผมคิดว่า feedback เนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะครับ เราเห็นเราเห็นกลุ่มคนที่รับการประกันก่อนผมคิดว่าเขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นรู้ว่าถ้าเขาออกไปเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมีจะมีจะมีองค์กรที่มาดูแลจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่จะเข้ามาทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้ลำบากไปเพราะว่าวันนี้เขาไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าพอเราไปคุยกับทางลูกจ้างกทมเขามีความภูมิใจที่เขาออกไปทำงานแล้วก็มีความคุ้มครองนี้นะครับอันที่สองพอเราไปคุยกับพันธมิตรของเราว่าจริงๆแล้วเนี่ย Prudential เองเนี่ยเราเราอาศัยพันธมิตรในการที่จะทำธุรกิจนะครับเราก็ได้แจ้งกับทางพันธมิตรเราว่าวันนี้ขอบคุณนะครับที่ไปหาลูกค้าให้เรามาเยอะเลยแล้วเราต้องขอขอบคุณลูกค้าขอบคุณพันธมิตรทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีกรมธรรม์ออกไปหนึ่งกรมธรรม์เนี่ยเราสามารถที่จะคุ้มครองคนที่ด้อยโอกาสอีกหนึ่งคนได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการบูรณาการจากความเข้มแข็งที่หนึ่งเราเป็นคนทำธุรกิจทางด้านประกันสองลูกค้าเป็นกลุ่มที่สามารถที่จะมี affordability คือมีความสามารถในการที่จะซื้อกรมธรรม์ได้นะครับสาม partner ของเราที่ผลักดันให้เกิดการคุ้มครองเหล่านี้แล้วสิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้เราดูแลคนจำนวนมากที่เป็นกลุ่มเปราะบางได้ครับ